แล้ว
ข้อยสิไปย้าย
ประตูประตูประตู ประตู
โอ้เราย้ายห้าไปรอด อืม
แมน มันคำฟังดอกฮักกันคือเก่าล่ะพี่น้องเฮาคือเก่าล่ะบ่ได้ล่ะ
จากนั่นอยู่บ้านพ่อสูงเนาะขี่มากัน
บ่ได้
จอดนี่ขี่รถมาจอดรถระเบียบว่าซั่นเนาะว่า
เอ๊ะ ว่าไป ก็ดับมัน เขาเราบ่อยู่ติ
ไป
เราอยู่บ่ เราบ่อยู่ติ ฮะ เราบ่อยู่บ่
ใส่เขาอยู่หน้าบ่ได้เพราะว่านี่
ไปตามบ่ล่ะ ไปใส่เขาเขาบ่อยู่ คำปะโอ
โอ้อย่างอ้อมแม่มัน
เหยียบรถ
อ๋อ
ไกลคือ เออ
รถที่สายงูเขาใส่ร่องรถอยู่
เอาแว่นตาไว้ก่อน ใช่หรอฟังมัน
เดี๋ยวแล้วเห็นบ่ โอ้ยมันตาดำ
มันเลยก็ทำกันบ้านเราไปมันเอ้ย
บ่เรื่องการเนี่ย บ้านเพิ่นบ้านโตบ้านเฮามันเขาเขา
คืออะไรเขาเขียนนี้เขา
โอ้ยโอ้ไป
นั่นเอาไปเรียกหัวเรียกเรียกว่า จะนั่งก็นำไรค่อยต่อเขียนอย่างนี้เขาแบบไปแว่ยก
เออ
รับนักไว้
โอ้ รับหนักเกินหลายบ่ไหวติ ผมต้มให้เขาล่ะรับหนักเกิน มันเกินโควตานะ
ว่าอย่างนี้ค่อยบวมเสา
สมมติว่า
มื้อหนึ่ง
สมมติว่าเขาแบกน้ำหนักได้แปดตันจังซี่เจ้าสี่สิบตันเนาะ
มื้อหนึ่งข้อย มื้อหนึ่งข้อยไปซื้อถุงยางอนามัยในเซเว่น เอารุ่นบักใหญ่ๆ
เอาไปรถเจ้า
จับมัดไปในรถหยารถไปหยาเอามากกว่าจังหยาเลยนะ
เออ เอารุ่น รุ่นเอารุ่นใหญ่ๆนี่มีตุ่มมีตุ่มตะปูติปีใหญ่ๆนี่ซัดเข้าไปเอ้าเอ้า
เออเออ รุ่นหยาเนี่ย
มันมีขายได้ล่ะ
อ๋อก็มีขายเนาะบ่มีขายนี่ สีสีช็อกโกแลตนั่นรุ่นใหญ่ๆ
อ่า
เบิ่งรถน้ำบัก
น้ำหมกจับ
บ่บักหูดไหม
มันที่แพงกว่ากันเด้
เออ
จากบาท รุ่นใหญ่ๆแพงอยู่เด้
สามสิบกว่าบาทนี่แหละครับ
ฮะ
สามสิบกว่าบาทสี่สิบบาท
นี่ ว่ามากก็ยังนี่สิกลับไปคำโอก็
ใส่เข้าไปแล้วเบิ่งรถไก่เป็นหม้อเป็นไง
อืมเนี่ย
หัวไก่เป็นหม้อนั่นหัว
อืม
เป็นตุ้ม
หมอไก่เป็น
กระตีดจังซั่นน่ะ
ตุ้มก็ดูกันดีครับ
เออ
เขาห้องติ
ไว้
ฟาดว่า
เดี๋ยวไปหาใส่แน่เนาะ
มันก็ มันก็ดีตัวละเนาะถุงยางอนามัยเขา
ใส่ญาติ
วันวันเนาะ
ว่า เออ
ใส่ญาติเลยวะ
ถุงยางอนามัยก็ดีตัวละเนาะ
นี่มันยังบ่เลยยัง
เขาเขา
นะ
บ่
เขาจะว่าเอาเงินมา
ยังบ่เจ้า
เราซื้อมาอีกเด้อเดี๋ยวหน้าเขาว่าติ
ฮะ
อะไรก็
ยังบ่
หมดแล้วก็มันมีอันละห่อละสามถุงนึงแม่ก็ใส่มันลงไป